เหยียบกล้วยอีก โหก็ฉีดแล้วนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องกรุณากดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ พาทุกคนมาปลูกสมุนไพรฟ้าทะลายโจรกันนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ที่เราจะปลูกฟ้าทะลายโจรกันก็จะเป็นบริเวณ รอบๆบ้านนี่แหละครับ เราจะใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ ตอนนี้นะครับ สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนี่ เป็นที่พูดถึงกันมากเลยนะครับ พอดีที่บ้าน มีต้นกล้านะครับแล้วก็มีพื้นที่ เราก็เลยจัดการเลยครับจัดการ ทำแปลงนะครับทำแปลงแล้วก็ขยายต้นกล้าออกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เพิ่งจะเอามาปลูกมาเสียบนะครับก็เลยเห็นจะเป็นต้นเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับกำลังทำแปลงครับ พื้นที่ก็ ไม่ใหญ่นะครับไม่กว้าง พื้นที่เล็กๆเราก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ได้นะครับ ทำแปลงก็พอทำพอปลูกนะครับแค่พรวนดินแค่นั้นพอเพราะว่าจะเป็นพืชที่ มันเกิดง่ายนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นกล้านะครับที่เราจะเอามาปักมาเสียบที่แปลงนะครับ ต้นกล้าก็คือจากการที่เราปลูกไว้นั่นแหละครับแล้วก็เมล็ดมันร่วงลงพื้นนะครับมันก็เลย เกิดขึ้นมานะครับเราก็จะเอาจาก ตรงนี้แหละครับไปเพาะปลูก ที่แปลงของเรานะครับ สรรพคุณก็ทุกคนก็คงจะรู้กันแล้วนะครับว่า ช่วยอะไรได้บ้างนะครับผมจะไม่พูดนะครับใครที่ อยากรู้ก็เข้าไปหาไปเสิร์ชหาใน Google ได้นะครับเพราะว่าผม ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่อะไรนะผมก็ปลูกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราปลูกแล้วเวลาก็ ผ่านไป หลายวันนะครับ <laughs> ผ่านไปหลายวัน ก็ ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วก็เราได้รดน้ำนะครับเนาะ เราได้รดน้ำ ต้นกล้าของเราก็จะ รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ จะไม่เหี่ยวเหมือนตอนที่เราปลูกตอนแรกแล้วนะครับเนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับเริ่มจะเขียวเริ่มจะ สดชื่น นี่นะครับ สำหรับ ช่วงนี้นะครับช่วงโควิดนี่คือ ผมไม่ได้ไปไหน เพราะว่า ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับไม่ค่อยได้ไปไหนก็คลิปก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะยังติดตามอยู่นะครับ เวลาที่ผมมีคลิปลงนะครับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปมันจะได้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าผมได้ ลงคลิปใหม่ไปแล้วอย่างนี้ ทุกคนก็จะได้เห็นนะครับ นี่ก็จะเป็น แปลงที่ ทำไว้แล้วก็ปลูกนะครับเห็นไหมครับสวยนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะเป็น สมุนไพรฟ้าทะลายโจรกันนะครับ ปลูกง่ายครับฟ้าทะลายโจรแค่ ปักลงดินมันก็เกิดแล้วครับ อย่างต้นแก่นะครับต้นแก่เวลาที่เป็นดอกแล้วจะเป็นเมล็ดมันร่วงลงพื้นนะครับมันก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยครับเกิดง่ายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมา ปลูกสมุนไพรฟ้าทะลายโจรกันนะครับ คลิปหน้า ผมจะมีอะไรให้ทุกคนได้ดูก็รอติดตามชมนะครับ แต่อาจจะช่วงนี้อาจจะลงคลิป ห่างหน่อยนะครับเพราะว่าติดช่วงโควิดอยู่นะครับรอจังหวะและโอกาสสักนิดนึงครับ อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ